จำได้ไหมในวันที่รักของเรา
เฮ้ยฟังเพลงจนเพลินโอ้โหคนเพียบเลยแถวนี้สวัสดีครับเราตาส้มในฮอตมาเจอกันใหม่ในช่องใหม่นี้นะครับผม อี พี สอง
พี่ระวังโดนส้นตีนเอาปลา
ไม่ต้องฮอพอดีว่าแม่นอยู่แล้วอ่ะ
ใจตัวเองมุนหาลูกปืนอยู่เหรอนี่นะเอาไป
เฮ้ยใครจะซ้อนวะ โอ้เว้ยช็อตไหลปลอน เฮ้ยขับไปก่อนเถอะลงถึงพื้นเมื่อไหร่ขวาดจนเรียบแน่เอื้อ โอ้ยลงแรงไปหน่อยมันก็เจเว้ยอะเจตัวเอง
เอ่อมาละ พี่ระวังโดนส้นตีน
ปิ้ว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 
โอ้ไม่ยังเปิดเลย
อ๋อเมียงกวยเลยก็คนมันตึงอะครับข้างหน้าทำอะไรอะ อันนี้เอาหลบเหรอ ดับแบลดเรือเหรอวะเฮ้ย
เอาปลา
เฮ้ยชิบหายดูมันจะกวยแล้วมันมันยิงแน่เลย
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยหลบไปไหนหลบไปไหนหลบไปไหน ฮ่ากลับไปทำกันบ้านกันเลยน้องอย่าลืมพอดีว่าพี่หวังดีนะเมื่อผมมาถึงเขามรกตทุ่มหญ้าของฟรีไฟ
เฮ้เชียมามาเชียมามา
นี่
ชอดอายะ
ลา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 
โรปะเบต
อยู่ดีด่าพ่อกันเลยเหรอปิ้ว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 ตลอดตลอดสเต็ป อาร์ ยู โอ เค
เฮ้ย
ก็มาดิครับ
อย่าท้าเพราะไม่มีคาถางาลูโตะนี่เอานี่ไปแทนกินกระป๋องสูตรใหม่ละลายหามคุณได้แน่นอน อันนี้ยิงพลาด
เฮ้เสร็จโจรนี่นี่นี่
ผมหล่อโชว์เลยปลนละ ตัดภาพมาก็เจอคนขี่บิ๊กฟุตหนีตายหมอกมาเลยจังหวะนี้โอ้ยหอ อันนี้ตั้งไอเกไว้นี่
ใจตัวสร้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาดโอ้ยปอนโอ้ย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 ปลาดเกยอุ้ยเมยเกยอุ้ยอย่าแบบพ่อหนูนี่นี่นี่ อันปลาได้เคยปลาก็เฮ้ย อันแน่ฮีโร่มาแล้วอุ้ยขี่รถสปอร์ตกันมาแล้วเว้ย ใช้เลยคันเดิม อันนี้จะไปไหน แม่ยิงนัดแรกพลาดจนได้แชมป์กันเลยรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ อันน่ะไม่ยอมออกมาดีๆใช่ไหมอย่างนี้ก็ต้องเจอจิมกระป๋องสุดพิษ <laughs> วิ่งทางจงตูดเลยเว้ยจะหนีไปไหนจ่อไอ้วอแม่งเลย เฮ้ย
ปลาด
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ เอาไปอีกสองลูกไอ้กิมกระป๋องเนี่ย เอาไปให้หมด เป็นไงรอผลงานดูดิ เป็นไง อร่อยปะน้อง หามลื่นเลยงานนี้ โอ้โหมันมามันเข้ามา มันเข้ามา มันเข้ามาชาร์จเว้ย กระโดดสะบัด ศูนย์จุดห้า ไงเป็นเงี้ย เอื้อ
นะปูนกมัวก็ตอกแตะเฮ้ยโม่ที่เต้าที่เต้าห้ามการนี่ก็ยุดเหลือแต่เรา โอ้ยปู อะไร ตอกใช่ยาย
เอื้อได้ที่สองอ่ะโอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ กดขอเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ ก็ใครที่อยากให้ผมทำต่อ คอมเมนต์เยอะๆนะครับผม เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำต่อไป โอเคครับ thank you วัยรุ่นชาวมอญและชาวไทย จงอย่าลืม ผมไม่ใช่เมียนมา ผมเป็นคนมอญ
เป่าอะไร
เบี้ยแล้วก็ให้ปลา